สวัสดีครับพบกับครูจอมแก่นครับฟรีสไตล์วันนี้ครับวันนี้ปามาดักหนูยังเก่าครับนี่ครับหมาย ครับหมายก็อยู่เนี่ยครับแถบเนี่ยครับ พอดีแต่เจ้ามาพอไว้ครับ ก็ปอมีตัวครับแต่ว่าก็คงจะมีมันนักแล้วครับเพราะน่าจะเป็นห้อยเก่าเปิ้นเนาะ ครับ เนี่ยครับ บรรยากาศก็ดีครับตอนนี้ก็ครึมๆเหมือนฝนจะตกครับหนาวก็หนาวลมก็ลมครับ แต่ก็มาใส่ไว้ครับได้ออกหมายแล้วเนาะ เรามาลองพอกันครับมาลุ้นไปด้วยกันครับ ขอบคุณนะครับคนที่ติดตามนะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมนะครับช่องน้อยๆของผมนะครับที่ผมหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ นี่ครับแบบภาคเหนือครับ ผมก็จะอู้เป็นเหนือเนาะผมบอกอู้เป็น กลางนะครับอู้เป็นเหนือไปเลยครับนี่ครับ บรรยากาศครับ ขอบคุณนะครับที่มาติดตามผมให้กำลังใจผมนะครับ ที่คอมเมนต์ให้กำลังใจยังนะครับผมก็พยายามทำคลิปนะครับ กะ คลิปอาจจะบ่สมบูรณ์อาจจะตัดต่อบาดีบาอะไรอย่างนะครับก็ขอโทษคนพอตัวนะครับ กะ พยจะพยายามให้ดีขึ้นครับวันนี้ครับ เวลากะมีน้อยครับแต่ก็จะพยายามย่าคลิปลงให้พอครับไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าครับ นะครับนี่ก็เป็นหมายครับ มันก็จะเก่าหน่อยครับ แต่มันก็พอมีห้อยครับ นี่ครับเดี๋ยวเซาะไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเซาะไปเรื่อยๆครับมันก็จะพอมีห้อยแต่ ห้อยมันก็เก่าแล้วครับ นี่ครับมันก็พอมีห้อย อย่างเอี้ยครับมันก็ มันก็เหมือนปอมีห้อยนะห้อยมันก็ เกลี้ยงๆอยู่ครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีตัวกันเนาะนี่นี่เห็นไหมครับ นี่ครับมันก็เกลี้ยงๆอยู่ แต่ถามว่าจะให้มันมีตัวก็มาหู้เนาะเดี๋ยวไปรุ่นกันดีกว่าครับเดี๋ยวไปใส่ละไว้ครับไปครับ นี่ครับนี่กับปอมีหูครับนี่ มีหูครับขี้กับมีขี้ใหม่ๆอยู่นะครับ นี่ครับก้อนน้อยๆนี่ครับนี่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  นี่ครับมันมาเจาะกินแถวนี้น่าจะมีตัวอยู่ครับ แล้วก็นี่ครับนี่นี่นี่หอยมันเจาะกันน่าจะมีตัวนะครับนี่ งามอยู่ครับนี่ขวยมันงามอยู่ครับนี่ นี่ครับหอยมันเจาะนี่ครับตรงนี้ครับ ว่าน่าจะมีตัวนะขี้มันก็ดูใหม่ๆครับนี่ขี้ร่อนๆเลยนี่นี่เห็นก็ครับ นี่ครับ นี่ ขี้ร่อนเลยครับแต่ก็คงตัวไม่ใหญ่ครับพอจะขี้แล้วเนาะ เป็นรุ่นกระดูกกรอบครับนี่ครับนี่หอยนี่มีแน่นอนครับนี่ นี่มีตัวแน่ครับนี่หอยครบวันนี้นี่ นี่ครับหูมันเกลี้ยงเลยครับเกลี้ยงมากนี่ครับ นี่ครับโอ้แล้วมันคุดขวยมาเพ่ครับนี่หมูครับมีตัวแน่ครับนี่ นี่ครับหอยมัน นี่ครับเดี๋ยวผมขอใส่ก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะค่ำครับ ดวงอาทิตย์หลังตกแล้วครับอาทิตย์ตกละ ใกล้แล้วครับ นี่ครับ ผมก็ใส่ท้ายพ่องไม่ได้ท้ายพ่องเนาะ นี่ใส่ไว้นี่ครับ มีหอยขี้หอยคุดนี่ครับ นี่ แต่กระป๋อมีขี้อยู่ครับที่มันขี้ละไว้มันน่าจะกลับมาอยู่ครับ ขอใส่ไว้ครับ ไปครับไปชมหลังต่อไปครับ ครับ นี่ก็เป็นแหมหลังนึงครับ นี่ครับ มีขี้มันอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ขี้มันอยู่ ขี้ใหม่ๆอยู่ครับ ไอเปี้ยอยู่ มีทั้งขี้ใหม่ขี้เก่าครับ เดี๋ยวผมใส่ไว้นี่ครับ ตามผ่านมันครับผมมีขวยครับ สาขวยแบบป้าครับ ไปหลังต่อไปครับ นี่ครับ ผมมาป้าขวยมันครับ พอมีครบหญ้าอยู่นะครับ นี่ครับหอยมันครับ อยู่ไหนครับ หูมันอยู่ไหนครับ แต่มันกลับมานี่ครับ ตางมันเตียวทะลุมานี่ครับ นี่ครับ ตางมันเตียวทะลุมานี่มานี่ครับ นี่ครับ เกี้ยงหมับเลยครับ นี่ ไหนนี่ครับ ไปครับ เดี๋ยวผมขอใส่ก่อนครับ สวัสดีตอนเช้าครับ กลับปลามาใจหนูครับ แต่คืนไม่ได้ปลามาสักคำครับ ลมแห้งครับตอนนี้ นี่ครับ พายุครับ ลมเข้าแล้วก็หนาวขนาดเลยครับ มาบ่ไหวครับ ก็เลยต้องมาไม่เจ้ารอบเดียวครับ มาลุ้นกันรอบเดียวไม่เจ้าเลยครับ ว่าจะได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับไปนี่กับบรรยากาศดีกันนะครับ หนาวเย็นครับ แดดก็ออกครับ แต่ว่า สู้ความหนาวไม่ได้ครับ โอ้หนาวได้ครับ ไปครับ ไปลุ้นกันเลยครับ เดี๋ยวผมปาหย่างไป นี่ครับ โอ้โหบรรยากาศ ครับ บรรยากาศสวยงามครับ อากาศดี มันหนาวครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันตั้งหน้าครับ มาครับ มาพอ สองสามหลังแรกเลยครับ อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยครับ เนี่ยมีโฟมอยู่หมายอยู่นี่ครับ หันไปไกลเลยครับ มาลุ้นกันครับ มาลุ้นครับ <coughs> มาลุ้นกันครับ โอ้ มีงัว มีงัว มีงัวมาครับ งัวมาเจ้าที่ว่าขี้แล้วครับนี่ โอ้ ผมว่ามันมันมีตัวนะ นี่ โอ้ อ๋อ มันกินเงียอยู่ครับ มันเงียไปกินอยู่ เนี่ย โอ้ อันนี้มันคุยดีน้องไม้แหมครับ ถมครับ นี่ เออบ่กินเนาะ รกแท้ เดี๋ยวขอเก็บมันครับ สามหลังแรก ครับ มาพอจุดต่อไปครับ นี่ครับหนึ่งหลังครับ โอ้ย มาลุ้นมาด้วยกันครับ จะได้บ่ได้เนาะ ผมว่ามันมันเย็นบางครั้งหนูมันบ่ค่อยออกครับ หนาวครับ ลมครับ หนูบ่ค่อยออก นี่ครับ หลังนี้ครับ โอ้ย นี่ครับ อยู่ไหนครับ นี่ครับ เออ อุ้ย เอาเงียไปกินอยู่นะครับ มาอยู่ครับเอาเหยื่อไปกินอยู่นี่ นี่แต่บัลลั่นครับ เก็บครับ หลังต่อมาครับ โอ้ย มันบัลลั่นเนาะ ให้บ่ได้ตั๋วครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปแปลงกลับทำไมละ ครับผมมัน มันเอากระเงียไปกินมันถอดเอาไปได้มันมันบัลลั่นอ่ะ มันถ่ายจะเล็กไอตัวกั้มนั่นมันลึกอ่ะ โอ้ เฮ้ย มีแต้มแล้วครับผม มีแต้มครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นก็ครับเนี่ย นี่ โอ้ยยังหมานอยู่ครับได้รุ่นอยู่ ได้รุ่นอยู่ครับนี่ครับ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม นี่ครับ อยู่ไหนนี่ครับ อ่าขอเก็บกันครับ มาลุ้นกันต่อครับ ผมกระใส่ไว้น่าจะเหลือประมาณ มาใส่ไว้สิบ สิบสี่หลังครับ ตอนนี้ก็เก็บไปแล้วห้าแล้วครับ เหลือมากี่หลังแล้วครับมารุ่นครับ นี่ครับโฟมตั้งนี่หลังแรกเลยมาครับนี่ดงอย่างนี้เป็นดงปลาแง่นี่ครับนี่ครับ มารุ่นเลยครับ ตอนนี้มันมีขุยมันตอนไหนครับมีขุยมันครับมีกระขี้มันทั้งนั้น เดี๋ยวเรามารุ่นกันครับ อู้เรียบร้อยครับเต้นที่สองครับมาแล้วครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นก็ครับ นี่ครับ นอนอยู่ในนี้ครับนี่ โอ้ได้ที่สองมันมันครับเดี๋ยวขอเก็บมันครับ ไปจุดต่อไปครับ จุดต่อไปกันเลย เอาเลยครับจุดนี้ครับ นี่ครับหมายไว้นี่ครับ จุดนี้ครับเป็นจะได้ครับ โอ้หมาม้าครับ จุดนี้หมาม้าครับนี่ครับเก็บกันครับ มาครับ จุดต่อไปเลย ไหนนี่ครับ นี่ครับ มาลุ้นกันไปด้วยกันครับ จะได้ตัวก่อนเนาะ โอ้ หลังนี้น่าจะ นี่ครับนี่ครับ เออ เก็บครับ ครับลุ้นกันหลังต่อไปครับจะได้ก็ได้สองแต้มแล้วครับมาเหี่ยวแล้วครับ นี่อย่างน้อยก็ได้กินแล้วครับ ลุ้นกันครับอยู่ไหนครับ นี่ครับหมายอยู่นี่ครับโฟมนี่ครับ โอ้ นี่กับหมาครับ เนี่ย อ๋อเก็บครับ ครับเป็นหลังต่อไปครับ หลังต่อไปหันใกล้ๆหันปุ่นนะครับมันจะเป็นขุยมันครับ เป็นขุยมันเนาะ เอาไปรุ่นว่าขุยหันจะมีก่อน เดี๋ยวรุ่นหลังนี้ก่อนครับ นี่ครับหลังนี้ครับ รุ่นหลังนี้ครับ เอ้า กลับหาย โอ้ นี่ครับ โอ้ เรียบร้อยครับ นี่ครับ เห็นก็ครับ นี่ครับ อยู่ตัดก่อนี่ครับ นี่เหลืองๆนี่ครับ เห็นไหมครับ เครื่องหมายเหลืองๆนี่ครับ โอ้ย สามแต้มแล้วครับ มันหมานครับ มันหมาน หวานเจาะแล้วครับวันนี้ เก็บครับ ไปต่อครับ นี่ครับ ผมคาดการไว้สองหลังนี้ ถ้ามันมีหนูนี่มันต้องถูกหนึ่งตัวนะครับ มันมีขุยมันอยู่นี่ครับ เนี่ย ขุยมันอยู่นี่ครับ นี่ครับ ขุยมันอยู่นี่ แล้วหูมันออกนะพุ่นครับ เกลี้ยงเลย ดูหลังนี้ก่อนแล้วกันครับ โอ้ หลังนี้ หมามาครับ มาออกครับ หลังนี้ เก็บครับ หลังนี้ผมเก็บมาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วผมมาปะลูกมันครับ ลูกมันผมโหเป็นอย่างครับ เนี่ยผมทายให้ผมได้เนาะ โห มันโดนควักไส้โดนควักสมองเลยครับ ผมทายให้หันมาได้ ผมว่าเดี๋ยวผมโดนแบนมาครับ ผมว่าโอ้โหภาพมัน มันรันทดครับ นี่ครับ ข้ามมาเลยแล้วกันครับ โอ้โห ห้าหกตัวครับลูกมันเนี่ย ตายกองหมดเลยครับ โดนเจาะต้องเจาะอย่างหมดเลย ผมบ่รู้ว่ามันเป็นแมงอย่างกิน น่าจะเป็นหนูเนาะ น่าจะเป็นหนูด้วยกันนะผมว่าเนาะ อยู่หน้าเลยครับ ออกมาตายอยู่นอกครับ ผมว่ามันน่าจะโดนลากมาลากมามากินจะได้บ่รู้เนาะ พอหลังนี้ครับ อ้อหลังนี้ก็บ่มีครับ เก็บครับ ครับ มาเจอกันหลังสุดท้ายเลยครับ น่าจะหลังสุดท้ายละ สิบสี่หลังครับ น่าจะหลังสุดท้ายครับ ถ้ามีอย่างผิดพลาดเนาะ โอ้ยังครับ น่าจะเหลือทำหลัง ครับยังยังยังครับยัง รุ่นหลังนี้ก่อนครับ โอ้มีครับ มีตั๋วครับนี่ นี่ครับ มีครับ เก็บครับ ครับ รุ่นหลังสุดท้ายแต้ๆครับ น่าจะหลังสุดท้ายแต้ละ นี่ครับ อยู่ไก่มูเลย รุ่นครับ จะได้เห็นสักแต้มก็ครับ เป็นแต้มที่สี่ก็ นี่เลยครับ สุดท้ายแล้วครับ รุ่นไปพร้อมกันครับ จะได้ก็ได้สามแต้มแล้วครับ มา รุ่นครับ อืม ไหนครับ โอ้ อยู่นี่ครับ โอ้ย โอ้ เป็นหนูน้อยครับ โอ้ แต้ม ปล่อยครับ แต้มนี่ปล่อยครับ รถหางครับ เดี๋ยวปล่อยก่อนครับ ครับ มันน้อยเกินไปครับ เอาไว้ไม่ได้ เดี๋ยวปล่อยให้มันใหญ่แล้วก็มาเอาใหม่ครับ โอ้ย ตัวน้อยครับ ไปครับ ครับสำหรับการดักหนูในวันนี้ครับ ดักแต่ว่าแล้วเนาะทำให้เจ้านี่มาใจครับ อย่างน้อยก็มาเฮลครับสามแต้มครับหวานจวกอยู่ครับ ได้สามแต้มครับกะฮือพอบอกใครได้นะครับเนี่ยครับก็จะมีอยู่เนี่ยครับเนี่ยครับ อ่าอยู่เนี่ยครับสามแต้มครับ ผมก็สรุปฮือฟอนเนาะ ฮือฟอชัดๆกับได้เนาะหัวก้าฮือพอครับ มันก็จะดูเหมือน นะครับอย่างที่เข้าใจนะครับ ครับวันนี้อากาศก็ดีครับโอ้โหดีแต่คืนมันได้มาครับก็ดีแล้วครับแต่คืนมันได้มาเพราะว่าหนูก็บ่ปอนักตัวใดครับ ก็จะมีบ่กี่ตัวครับพอจากที่ ที่ฮือพอนะครับไปเป็นอันเป็นอันเนาะ ก็บ่ค่อยมีกินตัวใดเนาะครับบ่ค่อยมีห้อยกินครับ หนูบ่ได้มากินเหยื่อตัวใดครับ ครับก็สำหรับวันนี้ครับก็จะ ปิดคลิปไว้เต่าเอี้ยครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่มากดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ครับ อ่าทั้งใหม่และเก่านะครับขอขอบคุณจันนักนะครับ นะครับขอให้พอไว้ด้วยกันนะครับมีบรรยากาศอะไรอย่างตีดีๆเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้เนาะได้ไปไหนอะไรอย่างจะได้หาปลาหาหนูอย่างจะได้เนี่ยผมถ่ายให้เรื่อยๆครับ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ